ลือสนั่นทอยทอยธนภัทรออกจากคุกแล้วพร้อมติดกำไล E M จากคดีดังของนักแสดงหนุ่มซีรีส์วายชื่อดัง ทอยทอยธนภัทร อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ก่อเหตุใช้อาวุธมีดแทงแฟนสาวพิมพ์อายุ ยี่สิบห้า ปีเสียชีวิตภายในบ้านพัก จากที่ทราบล่าสุด หนุ่มทอยทอยถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมีนบุรี โดยศาลคัดค้านการประกันตัว เนื่องจากพฤติการร้ายแรงมีโทษสูง หลังจากนั้นข่าวของทอยทอยก็ไม่มีการคืบหน้าใดๆอีกเลย จนกระทั่งต่อมาในโลกโซเชียล ติ๊กต็อก ก็ได้ลือกันว่า หนุ่มทอยทอยนั้นได้ออกจากคุกแล้ว โดยมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้จุดประเด็นถามว่า ที่บอกว่าคดีทอยทอยเงียบเพราะว่าทอยทอยออกจากคุกแล้วหรือเปล่า ท่ามกลางชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์อ้างว่าออกแล้ว บ้างก็บอกว่าออกแล้วแต่ต้องใส่กำไล E M เพื่อป้องกันไม่ให้หนี อย่างไรก็ตามรอความชัดเจนว่าทอยทอยออกมาแล้วจริงหรือเปล่า ทางเราจะแจ้งให้ทราบอีกที ขอบคุณเครดิตจากที่นี่ ดอท คอม.